สวัสดีครับคุณผู้ชม แม้ว่าปูตินจะมีแรงกดดันจากภายในจากการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนมอสโกท่ามกลางความพยายามเจรจาหยุดยิงแต่ปูตินก็ยังคงดื้อส่งทหารกว่า ห้าหมื่น นายเตรียมรุกดินแดนซูมีของยูเครนท่ามกลางการโจมตีด้วยฝูงโดรนครั้งใหญ่ซึ่งฝ่ายยูเครนก็ตอบโต้รัสเซียเช่นกัน โดยเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนยูเครนได้ยิงขีปนาวุธโจมตีเมืองริวในภูมิภาค Kursk โดยใช้ระบบ Himars ของอเมริกาทำลายศูนย์วัฒนธรรมและสันทนาการตามข้อมูลที่ช็อตให้ไว้เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ริวถูกขีปนาวุธสี่ลูกโจมตี การโจมตีลึกตกไปที่อาคารของศูนย์วัฒนธรรมซึ่งฝ่ายรัสเซียระบุครับว่านั้นเป็นเป้าหมายทางพลเรือน มีพนักงานพลเรือนทำงานอยู่ที่นั่นแต่ด้วยรัสเซียนั้นครับอาศัยโรงพยาบาลโรงเรียนและศูนย์พลเรือนเป็นอาคารรวบรวมกำลังพลโดยใช้พลเรือนเป็นเกราะทำให้ยูเครนจำเป็นต้องโจมตีเป้าหมายดังกล่าวโดยสัปดาห์ที่แล้วที่เมืองริวเช่นกันยูเครนกดขีปนาวุธจากระบบ Himars โจมตีโรงพยาบาลในเมืองริวที่ใช้เป็นจุดรวมพลทำให้ทหารรัสเซียละลายทั้งกองพันรวมถึงรองผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธินที่หนึ่งห้าห้าถูกสังหารโดยการโจมตีอย่างแม่นยำที่ฐานบัญชาการของเขาในเมืองริวซึ่งการโจมตีในครั้งนี้แอดมินก็คาดว่าคงไม่ต่างกันครับนั่นก็เพื่อเป็นการลดทอนกำลังรบของรัสเซียจำนวน ห้าหมื่น นายดังกล่าว การโจมตีตอบโต้ยูเครนยังโจมตีด้วยโดรนจากระยะไกลโจมตีต่อบริษัทวีเนียโปเกส ซึ่งเป็นบริษัทของรัสเซียในเชบ็อกซารีการโจมตีดังกล่าวได้เข้าไปถึงอาณาเขตของรัสเซียประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรและแม้ว่าจะเดินทางไปไกลได้ขนาดนั้น โดรนก็ยังโจมตีได้อย่างแม่นยำครับจนทำให้โรงงานต้องระงับการดำเนินการทั้งหมดตามรายงานจากข่าวท้องถิ่นบริษัทดังกล่าวมีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเป็นโรงงานผลิตเสาอากาศนำทางดาวเทียมป้องกันการรบกวนแบบโคเมตาเอ็มซึ่งเป็นเสาอากาศแบบหลายองค์ประกอบที่ใช้กับอาวุธระยะไกลของกองกำลังรัสเซียทั้งหมดตั้งแต่ชุดนำทาง ยู เอ็ม พี เค ไปจนถึงโดรนสังหารซาเฮดหนึ่งสามหก หนึ่งสามหนึ่ง โดรนตรวจการโอเรนเทนขีปนาวุธร่อน เค เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ขีปนาวุธพิสัยใกล้อิสกันเดอร์เป็นต้น การโจมตีอย่างแม่นยำดังกล่าวแน่นอนครับว่ามันจะส่งผลกระทบต่อการผลิตโดรนและขีปนาวุธของรัสเซียซึ่งนั่นถือว่าเป็นการตอบโต้ที่ตรงจุดมากกว่ารัสเซียที่มุ่งโจมตีทำลายขวัญพลเรือนของยูเครนเป็นส่วนใหญ่นอกจากนี้ครับยูเครนยังทำการส่งโดรนไปโจมตีโรงงานดินปืนของรัฐบาลคาซานที่เมืองคาซาน การแจ้งเตือนการโจมตีทางอากาศกินเวลานานถึงหกชั่วโมงในตาตาสถานเมื่อคืนนี้ ต่อมามีการเผยแพร่ภาพเหตุการณ์ไฟไหม้ในเมืองหลวงของสาธารณรัฐตาตาสถานใกล้กับทางรถไฟอีกด้วยครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ